สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้องออมสุขอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยามาตรา สี่สิบ และการตรวจสอบพร้อมเพย์นะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยามาตรา สี่สิบ กันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการเข้าเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome Safari หรือ Firefox นะครับ โดยสามารถเข้าผ่านได้ทั้งโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ หลังจากเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วให้ไปที่ กูเกิล ดอท คอม และพิมพ์คำว่าเช็คสิทธิ์เงินเยียวยามาตรา สี่สิบ และกดค้นหา หลังจากกดค้นหาแล้ว ให้กดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อกดเข้ามาจะมีหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้ครับ โดยที่เราจะต้องกรอกในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และหลังจากนั้นมากรอกเลขตามรูปภาพด้านบน หลังจากนั้นจะกดค้นหาครับ หมายเหตุ จากวิดีโอที่ผู้จัดทำใส่เป็นตัว X ผู้ประกันตนจะต้องเปลี่ยนจากตัว X เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในการตรวจสอบสิทธินะครับ หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ท่านสมัครและจ่ายเงินครั้งแรกภายในกำหนดการของการเยียวยา ให้ท่านไปติดต่อเพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์กับประกันสังคมใกล้บ้านท่านนะครับ ถัดมาจะเป็นการตรวจสอบพร้อมเพย์นะครับ อย่างแรกท่านต้องไปที่ Play Store หรือ App Store หลังจากนั้นเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยการเข้าไปใน App Store จากนั้นพิมพ์คำว่าเป๋าตังและกดค้นหา หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและลงทะเบียนให้เรียบร้อย ให้ท่านเข้าไปในส่วนโอนเงิน หลังจากนั้นกรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และกดเสร็จสิ้น หากท่านผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนเป็นที่เรียบร้อย จะขึ้นดังภาพ โดยที่ธนาคารที่ปรากฏในภาพจะเปลี่ยนไปตามธนาคารที่ท่านได้ผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนไว้ หากพบว่าท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชน ให้ท่านนำสมุดบัญชีธนาคารและบัตรประชาชนไปติดต่อธนาคารที่ท่านได้เปิดบัญชีไว้ และแจ้งว่าต้องการผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยามาตรา สี่สิบ และวิธีการตรวจสอบพร้อมเพย์ ถ้ายังไงผู้ประกันตนลองทำตามวิธีข้างต้นดูนะครับ วันนี้น้องออมสุขขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ